สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คน เยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ที่เราพา มาดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นเองนะท่านผู้ชมเรามาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ทุ่งดอกทานตะวันพิกัด บ้านแบกจานนะท่านผู้ชมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะท่านผู้ชม
โน่นไปถามไปสายสารกันเมื่อกี้ไปจุดธูปไหว้ศาล ศาลใหญ่ลงไง ไปนั่งขวางทาง ศาลใหญ่มี่อ่ะ อ้วนลงไปไหน กี้ไปไหน
นี่นะท่านผู้ชมสำหรับทุ่งดอกทานตะวันสวยๆนะท่านผู้ชมนะที่เราเก็บภาพ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนาะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นเองนะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆประทับใจแบบนี้นะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชมเนาะ กับทุ่งดอกทานตะวันพิกัดบ้านแบกจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะท่านผู้ชม ดูข่าวหวยไปอาจจะเครียดนะท่านผู้ชมเนาะก็เลยพามา ชมบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ที่ทุ่งดอกทานตะวันนะท่านผู้ชมเนาะ สีสวยๆกันเลยนะท่านผู้ชม เราถ่ายมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะว่าสวยขนาดไหนนะท่านผู้ชมเนาะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นเองนะท่านผู้ชม เราเก็บบรรยากาศสวยๆยามเย็นแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมเนาะ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกับแอดมินเทพนชกรนะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้มาฝากเนาะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปขอหวยนะผู้ชมเนาะแต่เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม ทางช่องของเราเนาะเผื่อว่าใครดูหวยแล้วเครียดนะท่านผู้ชมก็มาดูความสวยงามแบบนี้กันบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ สวยนะท่านผู้ชมสำหรับภาพเหล่านี้เนาะ เราเก็บมาบรรยากาศแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันช่วงยามเย็นนั่นเองนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมหากคนชอบคลิปนี้เนาะ เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเลยนะท่านผู้ชม กังหันลมนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม
เลยนะ
ฆ่าตัวตายเอาลุงไปโยน
ก็กระโดดลงมาซะ
เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆยามเย็นมาฝากท่านผู้ชมนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะ กับภาพบรรยากาศสวยๆที่ทุ่งดอกทานตะวันนั่นเองนะท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม สวยนะแอดมินว่า สวยเนาะ